Chippo193 ตอน ตอไม้หน้าคน แบบมัดรวม ตอนเดียวจบ
ไอ้จอร์จหยุด อะไรโกรนคนกำลังรีบก็เห็นวิ่งมาแต่ไกลจะรีบไปไหนข้าเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท้ายหมู่บ้านนะดิเป็นตอไม้หน้าตาเหมือนคนอะไรนะตอไม้หน้าตาเหมือนคนเออไปดูด้วยกันเปล่าอะไรวะตอไม้หน้าตาเหมือนคนไอคนคนนั้นโคตรสวยเลยหน้าตาไปเหมือนตอไม้ซะได้แล้วถ้าเจอคนที่หน้าเหมือนตอไม้จะไหว้ไหมมันคนละอย่างกันอะไรแค่ตอไม้หน้าเหมือนคนกูหน้าตาเหมือนคนกูอีกทำไมไม่ไหว้กูก็เพราะมึงเป็นคนอยู่แล้วไงหน้าเหมือนคนก็ไม่แปลกหรอกไปไปด้วยกันจะได้รู้ซึ้งถึงจิตวิญญาณของชาวมูเตลูเผลอเจอเออไปดูด้วยก็ได้เออแต่จะไปดูเฉยๆไม่ได้นะเราต้องมี option ไปด้วย ฮะอะไรจะขนาดนั้น option อะไรเหรอแป้งแล้วก็ธูปนี่มันอุปกรณ์ขูดหวยปะเนี่ยถูกแล้วเพื่อนยากเอ๊ะเดี๋ยวนะมันเข้ากันตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะขอไล่เรียงก่อน เจอตอไม้หน้าตาเหมือนคนก็เลยไปขอหวย โคตรไม่เข้ากันเลยว่ะมันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยไอ้จอร์ด ให้โกนฟังไว้ให้ดีนะเว้ยทุกอย่างล้วนขอหวยได้ นี่เราอยู่จักรวาลเดียวกันปะเนี่ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่คำนี้มาอีกแล้ว เป็นไงล่ะหน้าเหมือนคนอย่างที่บอกไหมกูว่าหน้าเหมือนการ์ตูนมากกว่าเฮ้ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่กูรู้แล้วย้ำอยู่ได้ อ่ะอย่ามัวยืนนิ่งไหว้ซะสิ ไม่อะกูไม่ไหว้มึงไหว้เลยสาธุนะโมอมุตตพิษ มึงศาสนาไหนแน่เนี่ยเป็นไงไหว้แล้วรู้สึกดีขึ้นบ้างไหมก็รู้สึกอิ่มเอิบใจกูดีใจด้วยทีนี้ก็กลับกันได้แล้วใช่ไหมเฮ้ยไม่ได้ลืมมาธูปกับแป้งมาว่ะไปเอามาให้หน่อยดิโอ้ยไปเอามาเองเอองั้นก็ได้เดี๋ยวผมมานะครับมึงบ้าแล้วจอร์จคุยกับตอไม้เฮ้ย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เออกูรู้แล้วโอเคเดี๋ยวมานะ ว่าไงครับคุณตอไม้สบายดีไหมครับอยู่ดีๆก็มีคนมากราบไหว้บูชาโชคดีจังนะมึงอ่ะเอิกเอิกกูคุยกับตอไม้ ฮะ เมื่อกี้เหมือนตอไม้มันชำเลืองมองเลยเราคงไม่บ้าตามไอ้จอร์จใช่ไหมมันไปซื้อถึงไหนเนี่ยฮะก็นั่งรอมันตรงนี้แล้วกันเฮ้ยขอพิงหน่อยนะเว้ยตอไม้
เออพิงไปเหอะไม่เป็นไร
ใจดีซะด้วย เมื่อกี้มึงพูดเหรอ
แม่นแล้ว
เชี่ยไปปล่อยปล่อยกู
ปล่อยบ้าอะไรล่ะไม่ได้จับไว้ซะหน่อย
กูลุกไม่ขึ้นให้โกนทำอะไรเนี่ยจอร์ดอุ้มอุ้ม โตป่านนี้จะมาทำตัวเป็นเด็กอยู่ได้ต้นไม้พูดได้โอ้โหข้าแค่มองเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เฉยๆแต่เองนี่หนักเลยนะต้นไม้พูดได้เนี่ยพูดได้จริงๆดึงกูขึ้นก่อน เฮ้ยมึงเป็นเอามากเลยนะเนี่ยโกรนมันพูดได้ใครเหรอ ตอไม้ เฮ้ยโกรนเอ้ยเฮ้ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่อุตตะย้อนกลับซะด้วยมึงลองไปคุยกับตอไม้ดูได้อยู่แล้วคุณตอไม้ครับผมหาซื้อแป้งกับธูปไม่ได้พรุ่งนี้ผมค่อยมาขูดนะครับ ไหนไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยจริงเหรอเออจริงถึงศักดิ์สิทธิ์แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะพูดได้นะเว้ยเฮ้ยโล่งอกสงสัยกูหลอนไปเอง
เออคิดมากไปได้
นั่นไงมันพูดอีกแล้ว ไม่เห็นจะได้ยินอะไรเลยอะไรมึงอยู่ใกล้กว่ากูอีกทำไมไม่ได้ยินอ้าวก็คนไม่ได้ยิน
มีแต่เองคนเดียวนั่นแหละที่จะได้ยิน
ทำไมอ่ะ
ต้องเป็นคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์เท่านั้นถึงจะคุยกับข้าได้
นี่กูจิตใจบริสุทธิ์เหรอเนี่ยเข้าใจอะไรผิดเปล่าวะเฮ้ยโกรนมึงคุยกับใครอ่ะคุยกับตอไม้ โอ้โหอินจัดเลยนะเนี่ยถ้าตอไม้พูดได้จริงทำไมข้าไม่ได้ยินวะเพราะมึงจิตใจไม่บริสุทธิ์อ๋อเหรอคือมึงบริสุทธิ์ว่างั้นใช่ตอไม้มันบอกแบบนี้ถุยถ้ามึงจิตใจบริสุทธิ์นะกูก็สโนไวท์ละเห็นไหมขนาดเพื่อนยังบอกว่าจิตใจกูไม่บริสุทธิ์เลยมึงอะมั่วไรตอไม้แน่
ก็ช่างดิคนอื่นไม่รู้แต่ข้ารู้
เว้ยร้อนให้ก่อนกูว่ามึงกลับไปนอนพักก่อนเถอะแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาอีกทีอาจจะนอนไม่พอก็ได้ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะ
เช้าวันต่อมา
ขาวพร้อมหรือยังพร้อมแล้ว แต่กูต้องทำจริงๆเหรอวะจริงเราตกลงกันแล้วถึงงั้นก็เหอะให้กูมาคุยกับตอไม้เนี่ยมันเพื่ออะไรวะบอกตรงๆอายวะอายทำไมคนดูเยอะแยะ ไม่ต้องอายเช็คสภาพแวดล้อมมาดีแล้วแถวเนี้ยมีแค่เราสองคนแล้วต้องพูดว่าอะไรบ้างอะคุยกับตอไม้นี่ไม่เคยเลยไหนจะให้พูดอะไรก็พูดคุยทั่วไปอะไรก็ได้ชวนไปกินข้าวร้านมึงก็ได้เฮ้ยโอเคเลยงั้นถนัดสวัสดีครับตอไม้คุณรู้จักร้านอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกหรือเปล่า ต่อเลยอร่อยรสชาติดีถูกหลักอนาจารอนามัยโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ถ้าคุณพูดกับผมผมลดให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยพอยังวะโกรนไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย นั่นสินะคงเป็นเพราะว่าจิตใจมึงไม่บริสุทธิ์อ่ะอ้าวซะงั้นแปลว่ามึงคุยกับตอไม้ได้เหรอเออใช่เห็นว่าเพราะจิตใจกูบริสุทธิ์อ่ะโอ้โหนี่มันเหมือนกับว่าพามาเพื่อที่จะหลอกด่าเลยอ่ะใจเย็นเพื่อนกูแค่จะบอกว่าจิตใจมึงไม่บริสุทธิ์ก็เลยคุยกับตอไม้ไม่ได้แค่นั้น มันดีกว่าเดิมตรงไหนกูว่าที่มึงคุยกับตอไม้ได้อะไม่ใช่เพราะมึงจิตใจบริสุทธิ์หรอกมึงเป็นคนบ้า ไปก่อนละให้มาทำอะไรก็ไม่รู้เออว่าหรือว่าที่จริงแล้วเราเป็นคนบ้า กูเป็นคนบ้า
เอ็งไม่ได้บ้าหรอกเอ็งแค่โรคจิต
ไม่จริงตอไม้ไม่ได้พูดกูหลอนไปเองกูเป็นคนบ้า
อาการหนักนะนอนพอปะเนี่ยเมื่อคืน
กูไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น
มึงได้ยินอย่ามาไขสือ
ไม่กูไม่ได้ยิน
เหยียบขี้หมาทำไม
เย้ยจริงเหรอวะ
นั่นไงเห็นไหมบอกแล้วว่าได้ยิน
โอ้ยปวดหัวสับสน
เฮ้ยผ่อนคลายหน่อยไม่ต้องคิดมาก
ใครไม่คิดมากก็บ้าละ
เฮ้ยโกรนโกรน
อ้าวโย่งมาไง
ไอ้จอร์จเล่าให้ฟังแล้วมันเป็นห่วงมึงก็เลยให้กูมาดูเนี่ย
จอร์จเป็นห่วงกูแต่ให้มึงมาดูเหรอ
ถูกต้อง
จอร์จเล่าอะไรให้ฟังมั่งอะ
ที่จริงไอ้จอร์จมันเล่าให้ฟังว่าไอ้โกรนมันกำลังจะเป็นโรคประสาทมันคิดว่าตัวเองคุยกับตอไม้ได้เพราะว่าเป็นคนจิตใจบริสุทธิ์เพราะงั้นการที่จะเยียวยาไอ้โกรธได้ก็คือต้องแกล้งทำไปคุยกับตอไม้ได้เหมือนกัน
พึมพำอะไรคนเดียวอะ
สวดมนต์ขอให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น เฮ้ยตอไม้เนี่ยเหรอที่พูดได้อะ
ใช่แต่พูดได้เฉพาะกับคนที่จิตใจบริสุทธิ์นะ
ก็คือมึงคนเดียวใช่ป่ะ
เออใช่แต่ทีเนี้ยเมื่อกูได้ยินคนเดียวแล้วใครๆก็ไม่เชื่อกูหรือว่ากูเป็นคนบ้า
เฮ้ยไม่ใช่งั้นหรอกเดี๋ยวกูจะลองคุยดูมั่ง
จริงเหรอเพื่อนไม่คิดว่ามาไร้สาระเหรอ
เฮ้ยโลกนี้ไม่มีอะไรไร้สาระ
อ๋อสมแล้วที่มีพ่อชื่อไก่
ไม่เกี่ยวเฮ้ยสวัสดีครับตอไม้ได้ยินเสียงผมไหมครับถึงเราจะไม่ได้ยินเราก็ต้องแกล้งทำเป็นได้ยินเพื่อเป็นการเยียวยาไอ้โกรนผมชื่อโยงนะครับฮ่าจริงเหรอครับไอ้โกรนต้นไม้พูดกับกู
ตอนไหนวะกูไม่เห็นมันพูดอะไรเลย
วันนี้อากาศเป็นไงบ้างครับ
มึงเป็นใครเนี่ย
อ๋อเหมือนฝนจะตกเหรอแล้วทำไมมาอยู่ที่นี่ได้อ่ะ
เรื่องของกู
อ๋อเป็นเทวดาตกสวรรค์เราจะกลับสวรรค์เมื่อไรหรอ
อะไรของมึงเนี่ยเพอเจอร์วะ
พรุ่งนี้สินะครับเฮ้ยโกรนศักดิ์สิทธิ์จริงว่ะตอไม้พูดกับกู
มึงแน่ใจนะว่ามึงได้ยิน
เออได้ยินทุกคำพูดเลย
โคตรมั่วเลยอ่ะ
ขนาดไอโยงก็เป็นคนจิตใจไม่บริสุทธิ์ละเนี่ย
หมายความว่าไงกูก็คุยกับตอไม้แล้วนี่ไง
มึงคงคิดว่ากูบ้าสินะ
เปล่ากูไม่เคยคิดว่ามึงบ้าไม่เชื่อถามตอไม้ดูดิใช่ไหมครับ
กูไม่คุยกับมึง
นั่นไงเห็นไหมตอไม้บอกว่ามึงปกติดี
เออไม่เป็นไรโยงพอเหอะกูขอบใจมึงมาก
ทำไมวะอยากให้กูคุยกับตอไม้ต่ออีกไหม
ไม่ต้องลำบากขอบใจที่เป็นห่วงนะมึงกลับไปก่อนเลยเดี๋ยวกูตามไป
เออได้เร็วๆนะไปก่อนนะจ๊ะตอไม้
มึงรีบไปให้พ้น
ตอไม้บอกให้กูไปดีมาดีว่ะ
ให้ถามจริงเหอะ
ถามมาเลย
แกมาจากไหนวะแล้วทำไมถึงได้มาเป็นตอไม้เนี่ยแล้วทำไมถึงพูดได้
อ๋อที่จริงข้าเป็นต้นตะเคียน
ฮะต้นตะเคียนต้องเป็นผีผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไม่จำเป็นตอนแรกก็เป็นต้นใหญ่นะแต่โดนพวกลักลอบตัดไม้เหลืออยู่แค่เนี้ย
อ้าวแล้วทำไมไม่ไปอยู่ท่อนอื่นล่ะงั้น
ท่อนอื่นถูกแปรรูปไปเป็นโต๊ะเก้าอี้กันหมดแล้ววะเหลือแต่ท่อนที่อยู่ติดกับรากนี่แหละที่ไม่มีใครเอา
โหน่าสงสารเนาะ
เออนั่นเด็กโคตรน่าสงสารเลยก็รอคนมีบุญมาเจอเนี่ยแหละ
แล้วเจอยัง
ก็มึงไง
บ้าแล้วถ้าข้ามีบุญจริงนะข้าไม่มาหาหอยหลอดกินไปวันๆหรอก
ก็เนี่ยบุญมาแล้วข้าสามารถให้พรวิเศษเจ้าได้เว้ย
อ๋อเหรอวิเศษซะจนเหลือแค่ตอเนี่ย
พรวิเศษใช้กับตัวเองไม่ได้แต่มอบให้คนอื่นได้
เชื่อมันได้ไหมเนี่ย
หลังจากนั้นตอไม้หน้าคนก็ได้มอบพรวิเศษให้กับโกรนโปรดติดตามตอนต่อไป
นี่ขอถามอีกครั้งคิดดีแล้วใช่ไหมที่บอกว่าข้าเป็นคนจิตใจบริสุทธิ์เนี่ยแม้แต่ตัวข้าเองยังรู้เลยว่าจิตใจข้าไม่บริสุทธิ์
อยากรู้หลักเกณฑ์ในการตัดสินปะล่ะ
เอออยากรู้สิเล่ามา
เอ็งเคยคิดร้ายกับใครไหม
ทุกวันน่ะ
แล้วมีความหวังดีให้กับใครบ้างไหม
เท่าที่จำได้นี่ไม่มีนะ
แล้วความดีที่ทำล่าสุดล่ะ
ก็น่าจะเป็นดับกองไฟหลังจากปิ้งหอยหลอดเสร็จมั้ง
นั่นไงใช่แล้ว เอ็งเป็นคนจิตใจบริสุทธิ์
ฮะทำแค่นี้ก็เป็นคนจิตใจบริสุทธิ์ได้แล้วเหรอแล้วไอ้ความชั่วที่ผ่านมาล่ะ
ไม่นับ
เฮ้ยงี้ก็ได้เหรอ
เออขนาดแต่ละประเทศก็ยังมีกฎหมายไม่เหมือนกันเลยถามมากจะเอาไม่ได้พรเนี่ย
เอาสิครับเอาเอาขอได้กี่ข้อ
ขอได้ไม่จำกัด
โหสุดยอดเลยว่ะ
แต่มีข้อแม้นะ
เอาอีกแล้วมีข้อแม้อีกแล้ว
ขอพรได้ไม่จำกัดแต่ว่าห้ามทำให้ตัวเองมีความสุข
ขอพรได้แต่ห้ามมีความสุข
แม่นแล้ว
แล้วกูจะขอไปเพื่ออะไรเนี่ยนี่มาให้พรหรือให้สาปแช่งตัวเองกันแน่วะ
เอ้ยได้พรฟรีๆมันก็ต้องใช้สมองข้อแรกสิขออะไรก็ได้ไงแต่ห้ามมีความสุขกับมัน
แล้วถ้ามีความสุขจะเกิดอะไรขึ้น
ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะหายไป
โอ้ยตายแล้วงั้นถ้าสมมติว่าพรหายไปแล้วมาขอใหม่ได้อีกป่ะ
ได้ดิก็บอกแล้วว่าขอได้ไม่จำกัด
เอางี้งั้นพรข้อแรกขอ ขอแบบพื้นฐานความต้องการของมนุษย์เลยแล้วกันขอให้มีเงินใช้ไม่จำกัด
โอ้โหได้เลยจัดไปง่าย
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ยังมันมีขั้นตอนการรับพรอยู่
โอ้ดูวุ่นวายเนาะแล้วมันต้องทำไงอ่ะ
ต้องเลียตอไม้สามครั้งก่อนแล้วพรมันถึงจะสำเร็จผล
ทำไมขั้นตอนการขอพรมันดูแปลก
ไม่ทำก็ได้นะ
ๆทำสิผมทำได้แผลบแผลบแผลบโอ้โห
เป็นไง
เข็มมาถึงหู
มันจะไม่เค็มได้ไงก็เมื่อกี้เองมานั่งพิงข้าตรงนั้นมันก็เหมือนเลียหลังตัวเองนั่นแหละ
แหวะ เอ๊ะทำไมรู้สึกกระเป๋าตุงๆเฮ้ยเงินมาจากไหน
เป็นไงล่ะบอกแล้วพรสำเร็จผล
เฮ้ยสุดยอดสุดยอด เอ้าอยู่ดีๆเงินก็หาย
ก็เมื่อกี้เองมีความสุขไงก็บอกแล้วว่าห้ามมีความสุข หลังจากนั้นโกรนก็ได้ขอพรแบบเดิมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้เลียตอไม้ใหม่
อ้าวคุณโกรนวันนี้จะมาเซ็นอะไรอีกล่ะไม่ได้มาเซ็นมาอุดหนุนกูมีตังจ่ายโฮ้เกิดอะไรขึ้นมีตังมาจ่ายเอาหอยหลอดไปขายมาเหรอเรื่องของข้าไม่ต้องมายุ่งอย่าบอกนะว่าตอไม้พูดได้ของมึงให้พรมา โหยข่าวนี่เซนโคตรดีเลยว่ะแต่บอกความจริงมันไม่ได้เดี๋ยวโดนหาว่าบ้าอีกเออใช่ตอไม้พูดได้ให้กูมา เอ้าเพิ่งคิดอยู่ในใจว่าจะไม่บอกมันซะหน่อยกูปากไวไปเปล่าวะเนี่ยเผลอเจอ เออโชคดีที่มันไม่เชื่อไงก็แล้วแต่เอาของที่แพงที่สุดในร้านมา เฮ้ยสภาพอย่างมึงเนี่ยนะจะเอาของแพงที่สุดในร้านก็บอกว่ามีตังจ่ายคนมีตังจ่ายทำไมหน้านิ้วคิ้วขมวดอย่างนี้วะไอ้ขาวกูมีความสุขไม่ได้กูต้องกินด้วยความทุกข์หมายความว่าไงเออข้าก็มีเหตุผลของข้าแล้วกันถ้าอยากกินอย่างมีความสุขไปร้านอื่นนานแล้ว หมายความว่าไงก็ร้านมึงไม่อร่อยไงแถมกูกินแล้วอาจตายได้ทุกเมื่อด้วยเอองงด่าเอาด่าเอาแต่ก็ยังจะมากินร้านเราให้ได้ไหนเจ้าของที่แพงที่สุดในร้านอ่ะโชว์ตังก่อน อ่ะเอาไปแม่ต้องทอนไอ้โกรนมึงไปขโมยเงินใครมาเงินกูแล้วไปเอาของที่แพงที่สุดในร้านมาได้แล้วได้เลยครับท่านโกรน ทรมานว่ะมีเงินใช้ไม่จำกัดแต่ห้ามมีความสุข อยากกินด้วยความทุกข์ก็ต้องร้านไอ้ขาวนี่แหละกินไปเสี่ยงตายไป มาแล้วครับลูกพี่ นายอธิบายเมนูนี้หน่อยว่ามันแพงที่สุดในร้านยังไงเมนูนี้ชื่อว่าไก่ย่างบางระจันแล้วทำไมถึงแพงที่สุดมันก็คือไก่ย่างราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทธรรมดานี่แหละแต่พอเติมคำว่าบางระจันเข้าไปก็เป็นราคาห้าหมื่น เหตุผลที่ราคาแพงที่สุดมีแค่เนี้ยนะใช่แล้ว ไม่ผิดหวังเลยที่เลือกมากินร้านมึงเนี่ยใช่แล้วร้านผมเนี่ยมีตังอย่างเดียวไม่ได้นะต้องกาวด้วยโอเคดีกูจะได้กินด้วยความทุกข์งับ ติชมได้นะเอาแล้วไงที่ผ่านมาทำอาหารไม่ได้เรื่องวันนี้ดันอร่อยกูจะกินอย่างมีความสุขไม่ได้ ทำไงดีวะเกือบยิ้มอ่ะเมื่อกี้ เฮ้ยคิดออกแล้วดูมึงจะมีปัญหากับการใช้ชีวิตนะเนี่ยมาก one two three งับ มึงทำอะไรโกนกูกัดปากตัวเอง เพื่อ กูจะได้กินด้วยความทุกข์งาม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 นี่มันบ้าเข้าขั้นแล้วเนี่ยเอออร่อยแต่เจ็บปากทรมานกูไม่มีความสุขงั้นมึงกินไปก่อนนะโกนเดี๋ยวกูไปทำธุระแป๊บไปเลยที่กูไว้คนเดียวนี่แหละกูจะได้ทุกข์มากๆเออเออ งามงามงามแซ่บแสบปาก
ด้วยความเป็นห่วงโกรนขาวจึงได้นัดรวมทุกคนมา เพื่อหารือเรื่องการช่วยโกรนที่จมอยู่ในความทุกข์
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นอย่างที่ข้าเล่าเนี่ยแหละตอนนี้ดูเหมือนมันทำอะไรก็ไม่มีความสุขเลยขนาดมันมีตังค์นั่นน่ะ
เออแปลกว่ะตอนแรกก็เห็นมันดูเพี้ยนๆคุยกับตอไม้ได้ตอนนี้อาการหนักขนาดกัดปากตัวเองไปกินไป
หรือว่ามีใครไปแกล้งมันเปล่าวะไอ้จอร์จมึงพามันไปไหนมากูพามันไปไหว้ตอไม้หน้าคนแต่กูก็ไหว้นะไม่เห็นจะเป็นไรเลยล่าสุดเห็นมันบอกว่าเพราะจิตใจมันบริสุทธิ์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
เออมันก็บอกกับกูงั้นเหมือนกันโปโปคิดว่านะพี่โกรนอาจจะต้องการความรัก
ไอ้โกรธเนี่ยนะต้องการความรักแล้วมันจะดีขึ้นเหรอ
ความรักทำให้คนมีความสุขได้นะพี่โปโปเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความรักตั้งแต่เมื่อไรวะตั้งแต่เกิด
ถ้าให้ความรักมันแล้วมันจะมีความสุขขึ้นใช่ไหม
หนูคิดว่าเป็นทางออกที่ดีนะ
และจะให้ความรักมันยังไงอะทำไม่เป็นอะ
ให้กล้ามมือให้ความรักเมียยังไงวะ
ไม่เห็นยากเลยก็จัดทุกวัน จัดดอกไม้ให้ทุกวัน
อ๋อเขายังชั่ว
งั้นจากนาทีนี้เป็นต้นไปเราทุกคนมาทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำให้โกรธมีความสุขกันเถอะ
ก็คือต้องเอาใจมันมากๆใช่ไหม
ก็ต้องงั้นแหละ
โอเคงั้นเริ่มปฏิบัติการทำให้โกรธมีความสุขประสานมือแก๊งหน่อยโป๊กโป๊กมึงไม่ได้อยู่ในแก๊งไปยืนตรงนู้นแก๊งพันนี้ไม่มีใครเขาอยากอยู่ด้วยดอกเจริญด้วยกัน
จะเริญด้วยกันชิบหายด้วยกัน
ชิบหายด้วยกัน
ตัดภาพมาที่ตอไม้หน้าคน
เป็ดดูดิมีตอไม้มาอยู่ตรงนี้ได้ไงตอไม้น่าสงสัยเรามากระโดดถีบตอไม้เล่นกันเถอะได้ได้ใครถีบตอไม้ล้มก่อนชนะ
เฮ้ยอย่านะเว้ยพวกเด็กสเปรด
เฮ้ยเสียงใครเฮ้ยเป็ดเสียงมันมาจากตอไม้ นี่ตอไม้ผีสิง ใช่เหรอส้ม เราเคยดูในหนัง แล้วเราต้องทำไงอ่ะ ถ้าตัวประกอบจะวิ่งหนีแต่ถ้าเป็นพระเอกจะเผาตอไม้ทิ้ง เฮ้ยบังเอิญว่าเราเป็นพระเอกซะด้วยสิเรามีไฟแช็ก เรามีน้ำมัน เรากล้าจุดไฟ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นไอ้หนู
มันพูดอีกแล้ว
เด็กสมัยนี้ทำไมมันป่าเถื่อนจังวะข้าคือตอไม้วิเศษถ้าไว้ชีวิตข้าเดี๋ยวข้าจะให้พร
โอเคค่อยคุยกันรู้เรื่อง
แต่มีข้อแม้นะขอพรอะไรก็ได้เท่าไรก็ได้แต่ห้ามมีความสุข
เฮ้ยข้าเจอโกรธแล้วตอนนี้มันอยู่สวนสาธารณะเออไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้มันมีความสุขแค่นี้ก่อนนะตูดตูดตูดโอ้ยเกือบตายมีเงินใช้ไม่จำกัดแถมยังได้กินอาหารอร่อยๆอีกแต่ห้ามมีความสุขซะอย่างนั้นการทำให้ตัวเองไม่มีความสุขนี่มันยากกว่าที่คิดนะเนี่ย ฮ่ารูปหล่อ ไอ้กล้ามมึงจะมาไม้ไหนกูคิดถึงมึงอ่ะเพื่อนรักฮะมึงว่าไงนะก็กูคิดถึงใบหน้าหล่อๆของมึงอ่ะเมื่อคืนกูก็ฝันถึงมึงนะโอ้โหดูขนแขนกูลุกพูดอะไรน่าคลื่นไส้ว่ะก็ช่วงเนี้ยกูเห็นมึงเครียดๆกูอยากให้มึงผ่อนคลายไม่ต้องไม่จำเป็นเฮ้ยจำเป็นดีก็เราเป็นเพื่อนกันแล้วยังไงถ้าไม่มีอะไรแล้วกูไปก่อนนะเฮ้ยเพื่อนอยู่คุยกันก่อนอีเข้ามาใกล้จังวะมึงอยากให้กูปล่อยเหรอเออนบัดนาวยิ้มให้ดูก่อนดิฮะ ไม่กูไม่ยิ้มทำไมอ่ะมึงมีปัญหาอะไรเออกูมีเหตุผลที่ยิ้มไม่ได้ละกันกูรักมึงกูเกลียดมึง เฮ้ยโกรธมึงพูดกับกูงี้เลยเหรอกูน้อยใจนะเรื่องของมึงปล่อยกูไปได้ยังยิ้มให้กูดูก่อนเอางี้ กูให้มึงห้าหมื่นแล้วเลิกยุ่งกับกูซะโอ้โหไอ้โกรธมึงดูถูกกูมากไปละมึงคิดว่าเงินซื้อคนอย่างกูได้เหรอเหมือนจะได้นะเอาล่ะมึงไปได้เออขอบใจ เงินซื้อคนอย่างกูไม่ได้หรอกเว้ย เออไม่สำเร็จว่ะพวกมึงไปดักรอที่จุดต่อไปได้เลย เมื่อกี้ไอ้กล้ามก็ทำตัวแปลกๆไปแล้วหวังว่าจะไม่เจอใครทำตัวแปลกๆใส่อีกนะ ปกโป๊ก
พี่จำหนูได้ด้วยเหรออุตส่าห์ปลอมตัว
ด้วยแว่นดำเหรอ
ใช่มันบดบังความสวยหนูไปเยอะมากเลยนะ
มันต่างจากเดิมตรงไหนวะก็แค่ไม่เห็นลูกกระตา
ต่างมากเลยแหละไม่เชื่อคอยดูนะหนึ่งสองทาดา เป็นไงล่ะ
เหมือนเดิมเป๊ะ
เป็นไงตลกไหมพี่
ถ้าตอบว่าตลกจะเลิกยุ่งกับกูปะ
ไม่เลิก
เฮ้ยนี่ก็อีกคนเอ็งต้องการอะไรวะปกโป๊ก
ช่วงนี้พี่ดูอมทุกข์อ่ะหนูอยากให้พี่มีความสุข
นี่ก็มีความสุขอยู่นะ
หน้าแบบนี้มาดูมีความสุขตรงไหนเนี่ยยิ้มสิพี่ยิ้ม
กูยิ้มไม่ได้
เดี๋ยวหนูช่วย นี่เป็นไงหล่อขึ้นเยอะ
ดูดีๆมันเหมือนยิ้มไหม
ก็ไม่ค่อยนะเอาใหม่เอาใหม่
พอไม่ต้องมายุ่ง
ดื้อจริงเลย
บอกมาจะเอาเท่าไหร่
หมายถึงอะไรเหรอ
เงินไงเอ็งต้องการเงินไม่ใช่เหรอที่มาทำเนี่ย
โอ้ยหนูจะเอาเงินไปทำอะไรพี่เอาเงินไปปลูกผมเหอะ
ไม่ต้องมายุ่งกับหัวข้าที่เข้ามาวุ่นวายเนี่ยต้องการอะไรถ้าไม่ใช่เงิน
ก็เห็นพี่เครียดไงหนูอยากให้พี่มีความสุขอ่ะอยากให้พี่ยิ้ม
อ๋อก็ขอบใจเองมากนะแต่ข้ามีเหตุผลที่ทำให้ยิ้มไม่ได้เว้ยเว้ยไม่ใช่ว่าไม่อยากยิ้ม
ฮะเหตุผลอะไรไหนบอกหนูสิ
บอกไปเองก็ไม่เชื่อหรอก
ไม่เกี่ยวกับตอไม้หน้าคนใช่ไหม
เฮ้ยรู้เหรอ
ได้ยินมาจากคนอื่นอีกที
ก็ประมาณนั้นแหละ
โอเคหนูรู้สาเหตุแล้ว
แล้วไงต่อ
เดี๋ยวหนูจะลองไปคุยกับตอไม้ดูมั่ง
เออไปเลยถ้าจิตใจเองบริสุทธิ์พอนะ
ไม่ลองก็ไม่รู้
หมดตัวปัญหาไปอีกหนึ่ง
อ้าวว่าไงตกลงใครจะขอพรก่อน
เอาไงดีล่ะเป็ดลองขอไหม
ก็ทำใจยากอยู่นะขอพรอะไรก็ได้แต่ห้ามมีความสุขเนี่ย
ลองดูก็ได้เป็ดไม่น่าเสียหายอะไร
เออเอางั้นเหรอส้ม
เอาละเป็ดเธอลองก่อนเลย
เออก็ได้ลองดูถ้าไม่ได้ผลนะเผาทิ้ง ขู่อีกแล้ว อ่ะขอมา
ขอให้มีแต่คนรักคนหลง
โอเคทีนี้ก็มาเลียตอไม้สามครั้งแล้วก็จะสำเร็จ
ทำไมไม่บอกแต่แรกวะว่ามีขั้นตอนนี้ด้วยถ้าเลียแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ซวยเลยนะโดนล้ออย่าลูกบวชอะเป็ดเลียตอไม้ ไอเวลาปกติแล้วไม่เคยเอาใจพอมาทีนี้ละแย่งกันเอาใจกันยกใหญ่มันก็อยากจะดีใจอยู่นะแต่ว่าไม่ได้ขอใช้เงินให้คุ้มก่อนเออซื้อรถสักคันดีกว่า ไอ้ปกโป๊กมึงมาอีกแล้วเหรอไอ้บ้ากูจอร์ดเหมือนปกโป๊กตรงไหนเนี่ยก็ทุกตรงอ่ะ ถ้าไว้ผมยาวนี่ปกโป๊กเลยเนี่ยช่วยไม่ได้ก็แฝดพี่แฝดน้องอ่ะแล้วใส่แว่นดำมาทำไมอีกล่ะเนี่ยฮันแน่อยากรู้ใช่ไหมเฮ้อไม่อยากรู้ดูให้ดีๆนะก็บอกว่าไม่อยากรู้หนึ่งสองทาดา กูเชื่อแล้วว่ามึงสองคนเป็นพี่น้องกันจริงๆเป็นไงตลกไหมพูดเหมือนกันอีกแล้วต่อไปมันก็จะบอกว่าอยากให้กูยิ้มใช่ไหมใช่ มากูช่วยโอ้ยอย่ามายุ่งกับกู เฮ้ยโกรนทำไมเหมือนมึงรู้อนาคตได้เลยว่ากูจะทำอะไรกูไม่ได้เห็นอนาคตแต่ฉากมันซ้ำทำทุกอย่างไม่ได้ปกโป๊กเป๊ะแล้วมึงก็จะบอกว่าไม่ต้องการเงินด้วยใช่ปะเฮ้อกูต้องการ อ้าวเจอความต่างแล้ว เอาไปเลยห้าหมื่นมัวตังมาจากไหนอะเออไม่ต้องสนใจหรอกเอาไปเลยเฮ้ยโกรนกูพูดเล่นกูไม่เอาหรอกตังมึงอะกูไม่ได้หิวเงินขนาดนั้นนะเว้ยทำแบบเนี้ยมันก็เหมือนการดูถูกเพื่อนน่ะ อ้าว ลาก่อนไอ้เพื่อนเลว เฮ้ย แย่ว่ะทำไมเราทำแบบนั้นเนี่ยรีบตามไปขอโทษมาดีกว่าจอร์จกูขอโทษ แฮ่ๆตั้งห้าหมื่นจอร์จกูขอ นี่วิ่งมาเก็บตังค์เหรอครับ
ดูซิใครมา
ไก่
นั่นพ่อกู
นี่ถ้าเราไม่ผิดพวกมึงจะมาขโมยความสุขกูใช่ไหม
ขโมยความสุขอะไรนี่มึงมีความสุขแล้วเหรอคนมีความสุขเขาต้องทำหน้าแบบนี้ขาวโชว์
แห่แบบนี้ดูปาก
เออใช่แบบนี้เขาถึงจะเรียกว่าหน้าคนมีความสุข
เอาอีกแล้วไอ้สองตัวนี้ยิ่งกำจัดยากซะด้วยสิ
พวกข้าเป็นห่วงเองนะเว้ยเลยจะมามอบความสุขให้
เอาไว้วันหลังได้ปะ
ไม่ได้มึงต้องมีความสุขวันนี้และตอนนี้ด้วย
มันบังคับกันได้ด้วยเหรอวะ ต้องการเงินคนละเท่าไหร่
คนละสองล้าน
โอ้ยสบายแป๊บหนึ่งนะ
และต้องเป็นเงินเหรียญบาทเท่านั้น
กูเสกได้แต่แบงค์เอาไปแลกเองได้ปะ
ไม่ได้ต้องตอนนี้
งั้นต้องทำไงถึงจะยอมหลีกทางให้
ยิ้มให้กูดูก่อน
โอ้ยเอาอีกแล้วกูยิ้มไม่ได้
ไม่เป็นไรเรื่องแบบนี้มันบังคับกันไม่ได้หรอก
ใช่มึงเข้าใจโลกดีนะเนี่ยโยง
เพราะงั้นกูจะทำให้มึงยิ้มเองด้วยการเล่นตลกโชว์กับไอ้ขาว
ฮะพวกมึงจะเล่นตลกให้กูดูเหรอใช่แล้ว ลงทุนกันขนาดนี้เลยเหรอ
เพื่อเพื่อนหนูทำได้
โอ๊ยซาบซึ้งว่ะแต่ไม่ได้ข้าจะมีความสุขไม่ได้ อ่ะเล่นให้มันจบๆกูจะได้ไป
เออตั้งใจดูนะรับรองมุกนี้ฮาพร้อมยังขาว
พร้อมแล้ว
เฮ้ยขาว
ว่าไงโยง
วันนี้มีอะไรกินบ้างวะ
มีกะเพราไก่
ฮะกะเพราไก่เป็นไงตลกไหม
นี่เล่นตลกแล้วเหรอ
ใช่
กูควรจะขำตอนไหนก่อนดีตั้งตัวไม่ทัน
อ้าวไม่ตลกเหรอ
มันอาจจะตลกก็ได้มั้งแต่กูงง
งั้นไม่เป็นไรมาดูมุกที่สอง
มึงยังจะเล่นอีกเหรอ
รับรองคราวนี้ฮา
แล้วไม่ทำให้หาตั้งแต่ตอนแรกเลยวะ
ตั้งใจดูนะ
เออ
ขาวพร้อมยัง
พร้อม
เฮ้ยหิวมีอะไรกินมั่ง
ร้านปิดแล้ว
ปิดได้ไงใครบอกให้ปิด
ก็ของมันหมดอ่ะเหลือแต่กะเพราไก่น่าจะเอาไหม
ฮะกะเพราไก่ จบแล้วตลกไหม
เพื่อนกูขอโทษมันไม่ตลก
ฮะอีกแล้วเหรอมันไม่ตลกตรงไหนวะขาว
นั่นเด็กข้าว่ามันโคตรตลกเลยนะ
แปลว่าไอ้โกรธเป็นคนที่มีความเครียดสูงมาก
ไม่เกี่ยวกูว่าคนอารมณ์ดีก็คงไม่ตลกเหมือนกันแหละพอยังเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆมีมุกที่สาม
ฮะยังไม่หมดอีกเหรอ
รับรองคราวนี้ฮา
แล้วถ้ามันไม่ฮาล่ะ
กูกายขาวจะพากันไปฆ่าตัวตาย
เดี๋ยวกูโทรเรียกปอเต็กตึงมารอเลย
เอ้ยอย่าพึ่งดูก่อน
อ่าเล่นให้มันจบจบครั้งสุดท้ายนะเว้ย
เออรับรองผลพร้อมยังขาว
พร้อมแล้วเพื่อน
<laughs> ขำว่ะขนาดยังไม่เล่นยังขำเลย
ใช่
แป๊บหนึ่งนะกูขอระงับสติอารมณ์แป๊บหนึ่งมันขำอ่ะ อ่ะกูทำใจได้แล้วขาว
โอเคเริ่มเลย
<coughs> ไอ้ขาวมึงอย่ายิ้มดิ
เออโทษทีโทษที
<coughs> เฮ้ยอะไรที่อร่อยที่สุดในร้าน
มึงไม่มีปัญญาซื้อหรอก
เฮ้ยจะดูถูกกันเกินไปแล้วมันคืออะไร
กะเพราไก่
ฮะกะเพราไก่ จบแล้วตลกไหม
พวกมึงเป็นอะไรกับกะเพราไก่มากปะเนี่ย
เฮ้ยโกรนกูรู้ว่ามันตลกมึงไม่ต้องกลั้นขำก็ได้
กูไม่ได้กลั้นแต่กูรู้สึกเห็นใจพวกมึงมากปล่อยกูไปได้แล้วใช่ไหม ใช้ไม้ตายสุดท้ายเลยโยง
เออก็ได้ไม่นึกเลยว่าจะต้องงัดไม้นี้ออกมาใช้
อะไรอีกล่ะ
รับรองมึงยิ้มแน่ เนี่ยเหรอตอไม้หน้าคนต้นเหตุที่ทำให้พี่โกรนแปลกไปว่าแต่เกิดอะไรขึ้นกับมันเนี่ย
ลุงปกโป๊ก
พวกเธอทำอะไรอ่ะ
เผาตอไม้ทิ้งครับ
ทำไมอ่ะ
มันบอกให้ผมเลีย
เฮ้ยมันพูดได้จริงเหรอ
จริงครับแต่ว่าเงียบไปสักพักแล้ว
เออก็ดีเหมือนกัน
นายโย่งแผนการที่จะทำให้กูมีความสุขของมึงอ่ะ
รับรองยิ้มแน่
ดูมั่นใจเหลือเกิน
มั่นใจดิมึงหันหลัง
แค่แค่เคียวโกะเจ้านายบอกว่าโกรธคิดถึงเคียวโกะเหรออ่ะเฮ้อหน้าหน้ากูกูกั้นยิ้มไม่ได้เมียว
ฮ่าฮ่า
สำหรับคนที่ยังไม่รู้เคียวโกะเป็นแมวบ้านครูโย่งแล้วโกรนแอบชอบเคียวโกะ
เคียวโกะก็คิดถึงโกรนนะเฮ้อ damage รุนแรงมากวันนี้มีความสุขจุงเบยเออช่างเหอะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปขอพรใหม่ก็ได้เคียวโกะแมว
ตอไม้ถูกเป็ดเผาไปแล้ว